สวัสดีครับ คุณบิ๊กสระแก้ว
ครับ สวัสดีครับ คุณเกษมผุดผ่องเป็นยองใหญ่
ท่านลูกค้าเขาขอเข้ามาว่า
ให้พูดเพราะๆ
รีวิวอ่ะให้รีวิวให้เพราะๆสุพุงสุภาพหน่อย
สุภาพสุภาพนะครับ
เออ
คลิปนี้ก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ คุณเกษม
<laughs> นะรีวิวรถให้สุภาพหน่อยอย่ากระโทกโคกหากอย่ากูกูมึงมึงนะ
ได้ครับชอบน้อมนะ ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
อ่าอ่ารีวิวให้สุพุงสุภาพหน่อยอ่า
รีวิวคันนี้นะครับอ่าคันนี้เป็นตัวปีไหนครับ คุณเกษม
นะคันนี้เป็นนะซูซูกิ New Suzuki Swift ปีสองพันยี่สิบสองโฉมใหม่ล่าสุดเลย
ครับ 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 ครับ
รถสวยมากมาดูเลยครับคุณบิ๊ก
ครับ ครับเดี๋ยวเชิญเชิญเปิดประตูให้ผมหน่อยครับ คุณเกษม
<laughs> เอาครับคุณบิ๊กครับดูเลยครับ
ครับ อ่า ครับโอ้ยวันนี้คลิปนี้มันจะขึ้นไหมนะครับ
อ่าเป็น
เนี่ย ฮะ
<laughs> เออคุณลูกค้าเขาบอกว่ารีวิวให้สุภาพหน่อย
อ่าครับ พูดจาให้เพราะๆสักนิดนึงนะครับอ่า
เออพูดไปเพราะ
ได้ครับ อันนี้นะครับ ภายในนะครับ เป็นสีเบาะสีน้ำเงินนะครับ นะ อันนี้เป็นพวงมาลัยนะครับ
เออ
มีมัลติฟังก์ชันหนึ่งอันนะครับ
อ่าอย่ากูกูมึงมึงอย่าสุอย่าสะทุน
อ่า มีปุ่มเอ่อ push start หนึ่งตัวนะครับ
อ่า
อ่าครับ เฮ้ย ค่อยๆครับ คุณปิยะ เดี๋ยวคุณจะเป็นอันตรายนะครับ คุณต้องระวังนิดนึงครับ
<laughs>
ครับ มาดูข้างหลังกันต่อนะครับ เอาเปิดไม่ได้อีกครับ ใครแม่งปิดไว้เนี่ยไอ้ควายเอาอ๋อลืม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 โอ้ลืมลืมครับ โอ้อ่ะอ่ะไม่เป็นไรครับ
เอาโอ้ยคุณอย่าแสดงความสะทุนออกมา อย่าแสดงถึงความนะเออ
ต่ำตม
ไม่มี
การศึกษา
การศึกษา
อ่าเครื่องเครื่องมืออยู่นะครับนะครับอืม
เออรถสวยนะครับรถแก๊สไม่เคยติดนะ
ครับ
รถสวยมาก
ติดแต่ แอล พี จี ครับเอาแก๊สไม่ติดครับติด แอล พี จี เอาพูดเล่นนะครับเป็นมุกสักนิดนึงเดี๋ยวมันจะไม่ขำ
ภายในสีฟ้ารถสีแดง
อ่าครับเมื่อไหร่จะจบคลิปสักทีครับไม่ไหวแล้วครับ <laughs> อ่ะคุณเกษมไปเปิดฝากระโปรงหน่อยครับผม
โอเคโอเค
เออ
รถไม่เคยเฉียวไม่เคยชนนะ
นะ รถพร้อมนะครับคันนี้รถพร้อมเลยนะครับ
โอ้ยเมื่อย
เออ
ก้อยละเมื่อย
อัดคลิปเดียวเหมือนอัดเป็นสิบคลิปเลยครับเอ้ยเปิดยังไงล่ะครับเนี่ยเอาโอเคเปิดได้แล้วอ่ะห้องเครื่องเดิมนะครับน็อตไม่ขยับครับสีเดิมทั้งคันนะฮะอ่าคันนี้
เอาลืมบอกโปรโมชั่นด้วยบิ๊กนะคุณบิ๊กสระแก้ว
อ่า ครับโปรโมชั่นคันนี้นะครับอ่าคันนี้ก็เราก็ขายในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เออ อ่า
รถปี สองพันยี่สิบสอง Suzuki Swift เราแถมมอเตอร์ไซค์
อ่า
Honda Wave หนึ่งคันนะครับ
เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาทจองคันนั้นได้ทั้งนี้
นะ เออ สี่หมื่นบาท ได้คันนี้ด้วยนะครับ
ได้สองคันเลย
หรือใครไม่อยากได้คันนี้ก็เอาเป็นส่วนลดไป สี่หมื่นบาทนะครับคันนี้เนี่ยมีได้มีทุกอย่างพร้อมโอนให้เลย
อ่า
นะเป็นกรรมสิทธิ์ของคุณเลยนะครับตั้งแต่วันนี้
ตั้งแต่วันนี้
จนถึงสามสิบกันยายนนะครับ
ถึง สามสิบกันยายนนี้เท่านั้นนะครับ
ปีไหนครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อ่าปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ
อ่า อ่าโอเคพี่น้อง
จบคลิปเถอะครับ
<laughs> จะให้รีวิวแบบสุภาพหรือจะเอาแบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยว
เออมึงอยากได้แบบไหนมึงก็บอกกูไอ้ห่าเอาเฮ้ยลืมลืมตัวลืมตัวลืมตัว
<laughs> เดี๋ยวจัด เดี๋ยวจัดให้นะครับเดี๋ยวแบบไหน
อ่าโอเค อ่าโอเคครับอาลาก่อนครับสวัสดีครับ